นั่นก็เป็นหมอผีเจ้าสิกับอ้ายดีๆหรือสิให้อ้ายดีดน้ำมันพลายดีดให้เจ้าห่างอ้ายจนตาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาว แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมค่ะ เจนก็จะมา reaction เพลงนะคะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มิกมากเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะ เพลงนี้ก็มีชื่อว่าสาวบ้านใดนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ CUYERN นะคะ D Rose นะคะ แล้วก็ฟิสลิงกับ BIGYAI แบกึนะคะ ถ้าเกิดว่าเจนอ่านชื่อผิดยังไงต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะจะสนุกแล้วก็จะเพราะขนาดไหนนะคะ เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ สาวบ้านใด ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ดนตรีขึ้นมาเพราะมากเลยนะคะ เสียงระนาด
โอ้นอผู้สาวเป็นคนทางใด เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนา หอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา อยากได้เจ้ามันไผอีแม่ จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ ผมช่วย take care และคอยดูแล และมีฮักแท้ให้น้องคนเดียว ได้คบกันแล้วจะบ่ทิมไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้ หากคำแพงขาดเหลือสิ่งใดให้บอกไอ้เบ้าจะฮีไปเพียงแต่ได้สบตาก็ฮู้เลย ว่าอายอยากเป็นลูกเขยที่ดีของพ่อและแม่เจ้า แต่ก็ยันว่าพวกเพิ่นจะบ่เอา เพราะคนจนๆแบบเฮาบ่ฮู้เพิ่นมักหรือบ่ ตัวอ้ายก็แอบมักเจ้ามาดนแล้วบ่ฮู้เป็นคนทางใดหรือคนอยู่ไสคืองามแต่ อยากได้เจ้านั้นมาเป็นไผของแม่เพราะอ้ายนั้นมีฮักแท้และพร้อมจะแข่น้องนาง อ้ายให้เจ้าเป็นที่หนึ่งเลยโอ้น้องงามแต่แม่ซ้ำเชยสุดใจอ้ายคนนี้ได้เลยบ่เคยตัวลอกฮักไผเลยตัวอ้ายเองก็บ่ใจรวยและมีแต่ควยกับไห้นะบ่มีดอกรถซุปเปอร์คาร์มีแต่รถไถไว้ใช้นาสาวเป็นคนทางใด
มีแต่ควายและไร่นานะคะ
เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนาหอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอ้ายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา อยากได้เจ้าเป็นไผอิ่มแม่จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ผมช่วย take care และคอยดูแลและมีฮักแท้ให้น้องคนเดียวได้คบกันแล้วจะบ่ทิ่มไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้หากคำแพงขาดเหลือสิ่งใดให้บอกไอ้เบ้าจะฮีบไปหา
แบกึ
อยากทักแชทและคอยโทรหายานเจ้านั้นบ่มีเวลาเพียงแต่เจ้าหันมาสบตาอ้ายก็ฮู้เลยว่าเจ้านี่นา
BIGYAI แบก BIGYAI แบกึค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ข้อยก็อยากอยู่ในสายตา อ้ายนั้นแอบฮักเจ้ามาตั้งดนเฮ็ดจังใดเจ้าก็บ่เคยสนความมักที่ให้ไปเจ้าก็บ่เคยจะวนเจ้านั่นแหละที่ควรรู้เอาไว้ถ้าคบกับอ้ายเจ้าจะบ่เสียใจถ้าเจ้านั้นปล่อยหลุดมือเจ้านั่นแหละจะเสียดาย เจ้านั่นแหละจะเสียใจเจ้านั้นเสียคลอยไปถึงหน้าตาอ้ายจะบ่หล่อแต่พออ้ายนั่นก็เป็นหมอผีเจ้าสิฮักกับอ้ายดีๆหรือสิให้อ้ายดีดน้ำมันพลาย
พอไอเป็นหมอผี น้ำมันพลายเลยนะคะ
ดีดให้เจ้าหักอ้ายจนตาย
โอ้นอผู้สาวเป็นคนทางใด เห็นแล้วอยากจับอยากบายไม่ถึงแก้มเจ้าหันนา หอยยิ้มของเจ้าจึงแม่นสดใส หัวใจอ้ายแทบละลายตอนที่เจ้านั้นหันมา อยากได้เจ้าเป็นไผอิ่มแม่จะช่วยเบิ่งแยงจนฮอดเฒ่าแก่ผมช่วย take care และคอยดูแลและมีฮักแท้ให้น้องคนเดียวได้คบกันแล้วจะบ่ทิ่มไปใส่อยากให้น้องแก้มแดงเอาไว้หากคำแพงขาดเหลือสิ่งใดให้บอกไอ้เบ้าจะฮีบไปหา
จะรีบไปหานะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลง สาวบ้านใดนะคะ สาวบ้านใดเนาะเพราะมากเลยนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ แล้วก็ MV น่ารักมากเลยนะคะ ก็ได้ทั้งสองศิลปินมาร่วมงานกันนะคะ CUYERN D ROSÉ นะคะ ถ้าเกิดว่าเจนอ่านชื่อผิดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ BIGYAI แบกึนะคะ หรือ เพราะมากเลยนะคะ ยังไงเจนนี่ก็ฝากเข้าไปกดติดตาม เจนนี่ก็ฝากเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ของใครเนาะเดี๋ยวดูก่อน ช่อง YouTube ของ CUYERN D ROSÉ ด้านบนนี้เลยนะคะ เจนนี่ฝากเข้าไปรับชมรับฟังด้วยนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเหล่าศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หากคลิปวิดีโอนี้นะคะผิดพลาดประการใดเจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำ มา reaction ให้นะคะ เพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้นะคะ เจนก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ reaction เพลงต่างๆ หรือคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย